เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตีของร้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ท่านผู้ชมเจ้าขาวันนี้เรามาตามรอยเทพเจ้าแห่งสายน้ำคือหลวงปู่จือ พันธมุตโต ท่านมีการบริหารจัดการน้ำเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะท่านทราบดีว่าที่นี่เวลาน้ำมาก็ท่วมสร้างความเสียหายเวลาน้ำไปก็เกิดความแห้งแล้งท่านจึงสร้างเขื่อนขุดบ่อขนาดใหญ่หลายสิบบ่อเอาไว้มากมายเพื่อกักเก็บน้ำเพราะน้ำคือชีวิตสำหรับคนพืชสัตว์นี่แหละเทพเจ้าแห่งสายน้ำที่ชาวบ้านขนานนามท่านว่าหลวงปู่จือเทพเจ้าแห่งสายน้ำและวันนี้ที่วัดเขาตาเงาะอุดมพรได้มีพิธีพุทธาภิเษกพระรุ่นเจริญพรที่วิทยาสุเลนลูกศิษย์ได้จัดสร้างพระรุ่นนี้ เพื่อสมทบทุนในการสร้างพระนอนองค์ใหญ่ เหมาะสำหรับคนที่ศรัทธาต่อหลวงปู่จือได้มีวัตถุมงคลที่ดีพิธีดีรวมทั้งทำกิจกรรมดีๆเจ้าค่ะท่านผู้ชม
ชะนะชะนะชาริติเงินไหลมาเทมาเต็มกองทองเต็มหาบขอให้ได้ลาภทุกวันทุกวันมิได้ขาด
ก็ขอให้ทุกคน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมขอความปรารถนาดีงามจงเป็นผลสำเร็จโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
หลวงพ่อไม่ใช่พระเจ้าสายน้ำคือคนเราขาดน้ำไม่ได้
นอกจากได้พระแจกแล้วเจริญพรยังได้พระแล้วก็ยังได้เงินที่คุณวิทย์ให้อีกคนละพัน
นะครับเหรียญยกช่อฟ้าหลวงปู่จือฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับออกวันที่25เดือนสิงหาพระสร้างน้อย 5,000 เหรียญถวาย 100,000 บาทครับนะฮะ
คุณวิทยาสุเรนเนี่ยก็นำญาติบุญญาติศรัทธาแล้วก็ออกทุนส่วนหนึ่งในการที่จะออกโรงทานเพื่อจะแจกให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วไปที่มาเนี่ย
มาจากด่านขุนทดค่ะ
ด่านขุนทดมาร่วมบุญกัน
ใช่ค่ะ
คุณวิทย์ก็เป็นสะพานบุญเชิญมาวันนี้เราจะเห็นว่าโรงทานที่มาแจกมากมายพี่น้องประชาชนที่เข้าแถวเมื่อสักครู่เนี้ยพี่วิทย์ไปที่ไหน
ส่วนมากผมจะทำเป็นทานครับแต่ก็ขอบคุณพี่หนึ่งกับพี่เปิ้ลที่ทีมงานที่เนี่ยตื่นตี 3ตี 4มันทำกับข้าวเดี๋ยวเราจะแจกทานไปทุกไหนเราก็แจกนะ
ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเนี่ยค่ะมีแล้วให้ได้แล้วแบ่งบวกแรงกับศรัทธา อิ่มใจ <laughs> เราก็มีความสุขนะพี่ตาลกูจะผ่านกี่โมงก็แล้วแต่นะกูก็
อิ่มใจ
นี่คือน้ำมันจากหลวงปู่จือหลวงปู่ผางเนี่ยได้เคยมอบมาให้หลวงปู่จือเนี่ยเก็บไว้น้ำมันนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับช่วยคนปู่ผางเคยบอกว่าในพื้นที่ของวัดเขาตะเงาะศักดิ์สิทธิ์ทุกที่ใครอยากได้อะไรก็จุดธูปขอเลยใต้โบสถ์หลวงปู่เคยบอกว่าเป็นถ้ำพญานาคกลุ่มหลวงปู่จือพันธมุตโตวัดเขาตะเงาะมีสมาชิก 100,000 คนแล้ว
มาร่วมกันกับหลวงปู่เพื่อจะสร้างพระนอนองค์ใหญ่มีแล้วให้ได้แล้วแบ่งเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตีของร้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม